หลายคนออกเดินทางเพื่อตามหาตัวตน ผมว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ผมมองว่าการเดินทางมันเหมือนการเติมเต็มช่องว่างที่มันขาดหายไป แล้วก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีวันเต็มสักที เพราะว่าการที่เรา หาตัวตนจริงๆเราอยู่ที่ไหน เราก็สามารถหาตัวตนได้ ผมผ่านมาและผ่านไปกับจังหวัดเชียงใหม่บ่อยครั้ง ผมไม่เคยแวะเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แบบจริงๆจังๆเลยสักครั้ง และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมพักเชียงใหม่เป็นเวลาช่วงสั้นๆ ถึงเชียงใหม่ช่วงบ่ายของวันแล้วครับ ผมเข้าพักที่ My Loft ที่พักสะดวกสบายครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วย หลังจากที่ได้ที่พักแล้วเช็คอินเป็นที่เรียบร้อย ผมเลยมองว่ายังมีเวลาก็เลยอยากออกไปเดินวัดสวยๆสักหนึ่งวัด จริงๆผมไม่ได้เป็นคนชอบเข้าวัดหรอกครับ แต่ว่าเห็นจากรีวิวที่คนอื่นเขาไปกันก็เห็นว่ามันสวยดี ผมเลยจบกันที่วัดอุโมงค์ เพราะว่ามีมุมให้ถ่ายรูปที่สวยๆ ก็เลยอยากลองไปดู ไม่มีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นครับ แค่ตัดสินใจแล้วก็ออกจากห้องพักแล้วก็เดินทางไปเลย ผมแอบคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเจอคนเยอะๆได้ครับ แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็คงไปที่คนน้อยๆ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเรียกว่าเป็น introvert หรือเปล่า แต่ถ้าใช่ผมอาจจะเป็น introvert ประเภทที่เข้าสังคมได้บ้างนิดหน่อย เดินทางถึงวัดบรรยากาศดีครับ ที่วัดอุโมงค์มีมุมที่แปลกตา สายถ่ายรูปน่าจะชอบ ผมเดินสำรวจอยู่พักใหญ่ก่อนจะหาอะไรทานในช่วงเย็นเป็นมื้อเย็นของวันนี้ ผมได้รับคำแนะนำจากพี่คนนึงให้ไปลองร้านสุกี้แห้งช้างเผือก และต้องเป็นสาขาที่ติดกำแพงเมืองเชียงใหม่ด้วยนะ ก็เลยถือโอกาสลองดูสักครั้ง และเมื่อถึงรสชาติก็ไม่ผิดหวังครับ อร่อยดี นั่งทานจนอิ่มก็ไม่ได้ไปไหนต่อ อิ่มแล้วก็เข้าที่พัก พักผ่อนเพื่อไปลุยกับวันพรุ่งนี้ เช้าขึ้นมาผมเช็คเอาท์ตั้งแต่เช้าเลย ไปหามื้อเช้า เติมพลังก่อนเดินทางยาวๆ วันนี้ผมตั้งเป้าว่าจะไปที่ปาย แต่ว่าก็อาจจะแวะเที่ยวระหว่างทางของเชียงใหม่ก่อน ซึ่งในระหว่างทางผมเล็งไว้แล้วนั่นก็คือน้ำตกหมอกฟ้า ดังนั้นผมต้องเติมพลังให้เต็มอิ่มกันก่อน ผมลองค้นอาหารเช้าเชียงใหม่ ได้มาร้านหนึ่ง Manifesto เป็นอาหารเช้าแบบอิ่มแบบจุกๆเลย ตามที่เห็นนี่แหละครับ หลังจากอิ่มแล้วเนี่ยก็พร้อมจะเดินทางไปยังน้ำตกหมอกฟ้า ซึ่งเป็นเขตจังหวัดเชียงใหม่อยู่ภายใต้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ใช่ครับมันเป็นทางผ่านของการไปปายของผมพอดี ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วครับ จากเมื่อราวๆสัก6ปีที่แล้วมั้ง นั่นเป็นครั้งแรกแล้วก็บรรยากาศก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก แต่ว่ามาวันนี้สีน้ำมันขุ่น อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่ผมก่อนมาเนี่ยมันมีเหตุน้ำท่วมเชียงใหม่ มันก็เลยยังมีน้ำขุ่นๆอยู่ ผมเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแยะเลยครับไม่ค่อยเห็นคนไทยในเวลานี้ แต่ว่าตัวน้ำตกก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ไม่ต่างจากความรู้สึกเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ธรรมชาติมันสวยงามในทุกช่วงเวลาเสมอ เมื่อเราสัมผัสเราเองเท่านั้นล่ะครับ ถึงจะรับรู้ได้ จะไปฟังจากใครเขาเล่าก็คงไม่เท่ากับรับรู้มันด้วยตัวเอง แม้ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน นั่นก็คือตัวผมเองนี่แหละ แก่ขึ้น อายุมากขึ้น ต้นไม้มันก็คงต้องการแสงเงา ถ้าไปตรงไหนที่ไม่ได้รับแสง มันก็จะไม่งดงาม ตรงไหนได้รับแสงดีก็เจริญเติบโตได้ดี มันเหมือนดังได้รับพรเวลาแดดส่องลงไปถูกไหมฮะ ต้นไม้มันไม่เคยตะโกนร้องขอหรอกครับว่าตรงไหนมันจะมีแสงลงมาให้ฉันหน่อยได้ไหม แต่ถ้ามันขยับขยายได้อะมันก็คงขยับขยายไปพื้นที่ที่สามารถที่จะเติบโตได้ เหมือนกับการทำงานเหมือนกันครับถ้ามันมีโอกาสก็คงต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ จะได้เติบโตในหน้างานได้อย่างเต็มที่ถูกมองเห็นอย่างมีคุณค่า ดังเหมือนการรับแสงแดดของต้นไม้ที่ผมเล่าไปนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าที่ปายครับ ขอบคุณที่ติดตาม